เสื้อเหมือนเชียร์นิวคาสเซิลกูวันนี้ด้วย ถ้าชนะให้ทีนะ
เฮ้ยให้ใครใคร
ได้
ใครใครพูดก่อน
เอางี้กูไม่ก็ได้ขอยืมชักหน่อย
แกเปิดให้ดูเหรอแกเปิดให้ดู
ได้ปะ อ่างอ่างอะเมืองอ่างอะ
อ่าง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 
ว่าไง
กี่ปีมีครั้งอ่ะบอลอ่ะ
บอลเขาเตะทั่วอาทิตย์อีสัตว์
อุ้ยก็ได้ทุกอาทิตย์นะดิ โอ้โห
เสียสู้มือซะด้วยไอ้เหี้ยเหมือนคนนอนเยอะ พอรู้ว่าถ่ายห้าโมงเย็นไรสัตว์นอนมาเต็ม
ไม่แต่ว่าถ้ามึงเอามือไปอังอังมันของมันอะเรียบหรืออุยหรือว่าไม่อุยหรือว่าเนียน
เท่าเท่าที่เคยปัดป่านนะ
เออ
เนียน
นี่
ตอนช่วงแรกๆที่ถ่ายรายการน่ะช่วงก่อนที่ลูกค้ากังนำจะเข้านะตอนจังหวะลูบไปมันเหมือนเสยขนน่ะพอมันเสยขนมันเจอขนคุดอะมัน ไอ้เหี้ย กระบองเพชร อันนี้เมาส์นะนิดแคตตัส
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะที่มึงกำลังพูดอยู่เนี่ย กูนะ
แหมเวลาไม่ได้ถ่ายรายการมึงเอากูไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้นี้ในรายการอื่นมึงก็บอกเวลาคนถามพี่ว่าใหญ่ไหม มึงก็ไปพูด
ไม่ตอนนี้หนังนี้เป็นหนังปลาบึกแล้ว
ฮะ
อะไรนะ
เป็นหนังปลาบึกมันเนียน
ปลาหมึกมันเป็นไงวะ
เนียนเนียนไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาช่อนนา ปลาช่อนนาเลยเรียบเรียบเมือกเมือก
ไม่ใช่ กังนำ
อ้าว
พูดถึงกังนำสิ
แต่ว่าฝากด้วยนะกังนำเนี่ยคนที่ไปทำหลายคนมารีวิวว่าดีมากนะ
ครับ ดี
พอไปทำพอไปทำแล้วไงนะผิวบริเวณที่ยิงเลเซอร์อ่ะ
เออ
มันจะขาวเรียบเนียนนอกจากเขาจะกำจัดได้ตรงทุกรากขนแล้วยังมีเครื่องเป่าลมด้วยบางที่อาจจะเป็นพัดลมโรงงานแบบเป็นเครื่องเป่าพังอะเอาพัดลมโรงงานเป่าเป่าเป่า
ครับ แล้วถ้าแล้วถ้าพัดลมโรงงานพังเขาต้องทำไง
ขอโทษนะครับพี่นี้ ติด ที่นี่เขามีเครื่องเป่าลมเย็นมันจะได้ไม่ร้อนไม่เจ็บนอน
เออ ชิลๆแล้วตอนนี้มี
ชิลๆสบายๆ
ยี่สิบแปด สาขาทั่วกรุงเทพเลยไปเช็คสาขาได้ในเพจ
ครับ
Facebook ของเขาใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้นะคะ
เพราะว่าเขาเริ่มไปต่างจังหวัดแล้วนะตอนนี้เผื่อคนที่อยากทำนะ
ใช่ ใช่
และที่สำคัญแขกรับเชิญของเราวันนี้
เนียนใช่ไหม
เขาก็เพิ่งไปกลับมาจากกังนำอ่ะไปเจอกับเขาเลยน้องลาโยล่ะ
มาเลยมา
โยโยนีโยนี
อีกตัวอักษรหนึ่งลูก
โย โยคี
อีกตัวอักษรหนึ่ง
โยโย่
ตัวอักษรที่กอไก่ขอไข่ขอขวดรับอันนี้แบรนด์
โยช้างโยช้าง
ขอไก่ ขอไก่ขอไข่ โยช้าง
โยที่แบบเหมือนแบบ อย่างเงี้ยแบบ
โยงอนงอน โยโกรธ
โอ๊ย โย
โย ตอแหลตอแหล
ตอแหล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 
พี่ตอแหล
เอาเข้ามาเลยโยชิ
อ๋อแค่นี้เอง
เอ อ โยชิ โยชิอายุเท่าไหร่
โยชิ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชอบไหมเมื่อกี้ที่พวกพี่เล่นชอบปะปะชอบไหม
ะ ชอบค่ะขำท้องแข็งเลยตอนนี้
ก็เมื่อกี้มันจับกระเป๋าแล้วอะ
เออ
นี่แค่สองพยางค์เนี่ยถ้าแบบ
ถ้ามึงอีกโยนึงไป
เออ
ชื่อสามสี่พยางค์คือกลับจริงๆละ
<laughs> หนัก จริง โยชิอายุเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก เข้าวงการตั้งแต่อายุ
ประกวดนางงามตั้งแต่อายุสิบเก้า
หนูเริ่มดังตอนหนูอายุเท่าไหร่อ่ะเพราะว่านี่ยี่สิบหกนี่ถือว่าเด็กมากนะเพราะกูรู้สึกว่ากูเห็นเขามานานมากเลยอ่ะ
ช่วงม.ปลายค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ประมาณสิบหก
พี่อยากรู้ทำไมหนูถึงสวยขนาดเนี้ยหนูดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กเลยป่ะ
ตั้งแต่เด็กค่ะ เริ่มเริ่มทานฮอร์โมนตั้งแต่อายุสิบสี่มสอง
แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่สนับสนุน
เออ
ไม่ค่ะ เก็บเงินซื้อเอง
อ้าว
แต่อย่างนี้พี่นี้อยากรู้จุดเริ่มต้นเพราะว่าอย่างอย่างพี่นี้เคยคุยกับแบบแบบเออหลายๆคนใช่ไหมที่ที่เขาจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยมันคือไม่ใช่ร่างเราเลยไม่มีความสุขเลยหนูเป็นแบบนั้นเหมือนกันไหมตอนแรก
อืม
เป็นค่ะ จะบอกว่ามหนึ่งอะยังแอบอยู่
ๆอืม
แอบเป็นเด็กผู้ชาย เพราะว่าเราเปลี่ยนสังคมใหม่ด้วยจากที่ปหนึ่งถึงปหกอะเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งแล้วพอย้ายมาอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนจากโรงเรียนเก่ามาเลย
อืม อืม
ก็ยังแอบ
เออ
อืม
อยู่
เออ
พอแอบแล้วมันก็ไม่มีความสุข
ไม่ใช่อันงี้เพื่อนสมมติมึงชื่อไอ้ต้นไอ้ต้นถามไอ้ต้นถามตอนมหนึ่ง
ไม่ ไม่กูชื่อโอ๊ตเลย
เออไอ้โอ๊ต
เออ
อ่ะ
เพื่อนเพื่อนเรียกโยหรือเรียกชิ
โยชื่อโยค่ะชื่อโย
โย
ไอโยเตะบอลปะ
เตะไม่เป็น
ไอ้เหี้ยใครเขาเตะบอลเป็น
เออ
มึงแอปไอโย
ไม่ได้แอปครับ ไม่ได้แอปครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้ครับ
แล้วเสียงเป็นเงี้ยเสียงเป็นเงี้
โอ้ยเอ็นดู
อย่างนี้เลยเพื่อนจี้ถามเลย
ยเสียงเป็นเงี้ย ไม่ได้แอปครับ
เออ
เป็นตุ๊ดปะเนี่ย
เออ
ไม่ได้เป็นครับ ไม่ได้เป็นครับ
โอ้ย
โอ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าในยุคนั้นน่ะก็ต้องยอมรับว่า
มันมัน มันน้อยใช่ไหม
คือพอเขาบอกพูดว่าเป็นน่ะเพื่อนแม่งชอบแกล้ง
ใช่
ใช่
ผู้ชายแม่งชอบแกล้ง
ล้อ
แต่หนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูต้องพูดแล้วก็คือตอนไปเข้าค่าย
อืม
เพื่อนกระเทยอ่ะก็จะอยู่เป็นกลุ่ม พออยู่กลุ่มใหญ่แล้วผู้ชายจะกลัว
เออ
อ่า
แต่เราอ่ะเป็นกระเทยที่ไปแอบแฝงอยู่กับผู้ชายแล้วผู้ชายก็จะแบบรู้ว่าอีเนี่ย
อุ๊ย หนูคือ imposter
เข้าใจแล้ว
ใช่ แล้วผู้ชายก็จะรู้ว่าอี เนี่ยใช่แน่ๆ
Among Us
เขาก็จะมาแบบ
เออ
แกล้ง
แกล้งเราอะไรเงี้ย
เออ
จนเราแบบไม่ไหวแล้ว เราก็ต้อง grand opening แล้วก็ให้เพื่อนอะรับเข้ากลุ่มไปเลย เราจะได้แบบเกาะกลุ่ม
อ่
อ่
ใหญ่ๆ เราไม่อยากเป็นชนกลุ่
า
า
มน้อยที่โดนแกล้ง
เอ
อ่า
อ
อ่าจะได้
ใช่ค่ะ
จากแต่ก่อนแบบว่าเตะบอลไม่เป็นครับตอนนี้แบบเตะปากมึงไม่ละอีดอกนี่
มีพวก อ่า
อ๋อ
โซ่โซ่
พูดเรื่องความรักบ้าง
เออ
พอ
มันจะโสด
สวยๆอย่างเงี้ยไม่พอสวยอย่างเงี้ย
เขาเบะปากอ่ะพี่ฝนเบะปาก
พอสวยอย่างเงี้ย แฟนคนแรกมัธยมเลยป่ะ
มัธยมค่ะ เขามาจีบเรา
เป็นผู้ชายเลย
ตอนนั้น
เป็นผู้ชายเลย
ตอนนั้นโยชิยังผมสั้นอยู่เลยไหมลูก
ผมสั้นค่ะ
ผมสั้น
แล้วเขามาจีบยังไงอ่ะเขาอยากรู้ว่าเขามาจีบยังไง
คือหนูอ่ะจะเรียนโรงเรียนสหะใช่ไหมคะ แต่โรงเรียนใกล้ๆโรงเรียนหนูอ่ะจะเป็นโรงเรียนชายล้วน
อ่า
อืม
แล้วเราก็ไปเดินเช็คเรตติ้งสมัยก่อนก็
เออ
อืม
คือเลิกเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยจะต้องไปเมเจอร์
อ่า
ไปดูหนังไปกินแมคโดนัลล์กินเฟรนช์ฟรายอะไร
อ่
ฮิตนะยุค
อย่างงี้
า
นั้นฮิต
สมัยก่อน
แล้ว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 ตอนนั้นหนูดังยังเริ่มเริ่มมีคนรู้จักยัง
เออ
เริ่มมีคนรู้จักแล้วค่ะ
เริ่มเริ่มรูปเริ่มไปสู่อินเทอร์เน็ตแล้ว
อ่
ใช่
แล้วเขารู้จักหนูไหม
า
รู้จักหนู
อา
ก็เลยไปไป่เดิน เดินเดินแล้วเหมือนเขาเห็น
อ่ะ
เขาก็ทักมาใน Facebook ก็เลยคุยกันบอกเว้ย
เขาเขาเขาทำว่าอะไรเขาทำว่าอะไร
เหมือนเหมือนเห็นเธอที่เมเจอร์นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงเหรอ
อ่าไอสัตว์เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม่
ใช ก็เหมือนแบบ puppy love ค่ะก็คุยกันก็ประมาณปีกว่า
อ่า คบนานปะ
โอ้
อุ้ยนานนะแฟนคนแรกมีอะไรกันปะ
เออ
ๆไม่ค่ะ
ก็คือเป็นรักใสๆเลย
ใสๆเลย
ใช่ไม่ไม่
เดินจับมือแบบอุ้ยน่า
น่ารักเนาะ
ไม่มีสถานที่ไม่มีอะไรเลยหนูว่าถ้ามันมีสถานที่ก็คงไม่เหลือไม่เหลือเหมือนกัน
รัก
วาย
ไอ้เหี้ยอันอันนี้มันจริง
ไม่เพราะมันใสมากไงเด็กอ่ะมัน
ใช่ใส่มาก
ๆเด็กมัธยมอ่ะ
เด็ก เออก็ได้แค่จับมือแค่นั้นเนาะจับมือหอม
การอะไรกับเขา ใช่
แล้วทำไม
แก้ม
มือ
เลิกกันน่ะแล้วทำไมเลิกกัน
น่ะแหละ
เลิกเพราะว่าอยากให้ตัด
น่ะ
skinhead ค่ะ
ใครอยากให้ตัด skinhead
ใคร
มันแปลกๆอะแม่คือโรงเรียนเขาอะเหมือนจะจบหรืออะไรสักอย่างเขาจะมีเหมือนพิธีการเหมือน
เออ อืม
อืม
รับน้องหรือสักอย่างที่จะต้องถ่าย skinhead ทุกคนในโรงเรียนในในสายชั้นนั้น
เออ
แล้วอยู่ๆเขาก็แบบเสื้อคู่ก็มีให้ใส่รองเท้าก็มีให้ใส่ไม่ใส่จะแบบมาขอหนูให้ตัด skinhead คู่หนูก็เลยแบบ
ใจ
แปลกๆมันยังไงวะหมวกคู่หมวกอะไรวะไปนึกออกปะแม่เออ skinhead คู่
ใจมึงนี่นะ เออเออไม่แล้วเราเรานำเสนอไหมว่าเฮ้ยมึงมันมีอะไรที่ทำคู่กันได้อีกหลายสิ่งเลยนะมึง
หนูก็พยายามพูดแล้วตอนแรกคิดว่าเขาเล่นๆแกล้งๆแต่แบบพูดเข้าหูหนูเยอะเกินหนูก็แบบ
เออ แล้วแล้วเหมือน
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
เธอตัด skinhead เป็นเพื่อนเราหน่อยดิเธอตัด skinhead เป็นเพื่อนเราหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไอ้หนุ่ม
มึงจะทำอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าวันนึงมึงเป็นพระมึงให้เขาเป็นชีเป็นเพื่อนไม่ใช่อย่างอื่นมีเยอะแยะมันบ่ได้นะ
ไม่แล้วมันอึดอัดเพราะว่าเขาพูดหลายทีถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันตื้อยังไงตื้อยังไง
แล้ว เออมันตือมัน feel ไหน
มันก็พูดประมาณเนี้ยแหละแบบเออไม่ตัดจริงๆหรอไม่ตัดจริงๆหรอย้ำด้วยนะถามไม่ตัดจริงๆหรอเออโอ้ไม่ตัดจร
ไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อย เอิอ
งๆก็คือเราเราอยากจะเป็นผู้หญิงเราอยากจะรักตัวเรา
เออกูจะไว้ผมค่ะ
แล้วถ้าแล้วถ้าฉันตัด skinhead ฉันหล่อกว่าเธอขึ้นมาทำยังไงเออแล้วก็
เออ
สุดท้ายก็เลิกเลย
อันนี้มันไม่ใช่แบบปัญหาหลักๆก็คือหลังจากนั้นเขาก็เรียนมหาลัยค่ะแล้วก็ห่างกันไม่ได้มาเดินไปส่งกันทุกวันแล้วอะไรอย่าง
อืม อ๋อมันคนละ
เขาเขา
นี้
คนละสังคมแล้วมันเริ่มแบบห่าง
เขาเขาโตกว่าเราเหรอ
ใช่ค่ะโตกว่า
หลังจากคนนั้นไปปุ๊บเราก็ต้องเข้าสู่ชีวิตมหาลัยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นก็โสดโสดยาวเลยจนเข้า
มีแฟนไหมเออ
โสดยาวเลยแล้วก็ไม่มีใครมาจีบเหมือนกันแต่ตอนช่วงผมสั้นน่ะมีคนมาจีบเยอะมาก
มหาลัยปะ
อืม
อ่า
เป็นดาวก็คือแชทแต่แบบทักมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามีแฟนอยู่เราก็จะไม่ตอบแต่พอเริ่มไว้ผมยาวแล้วก็
เออ
ก่อนไว้ผมยาวนิดนึงมีเด็ก
โอ้ยมีเด็ก
เหรอ
หญิงล้วนอย่าพูดชื่อย่อ
เขามายังไง
มาจีบจีบเฉยๆนี้ยังไม่ได้เป็นแฟนเขาจะเป็นทอมนี่แหละแต่เราก็ชอบนะเพราะเขาแบบ
อ่า เฮ้ยเฮ้ยกูกูกูเคยเห็นรุ่นน้องกูก็ก็แบบเป็นทอมแต่เป็นเป็นแฟนกับแอล
เท่นะ กับใช
จี บีที อย่างเงี้ย
่
ดูเป็นสาวเท่
แล้วกูก็แบบ ตตอนแรกกูงงว่ากูอะฮะโลกมันไปถึงนั้นแล้วเหรออันนี้คือย้อนไปเป็นสิบปีที่แล้วนะตอนนั้นน่ะมันใหม่มาก
เออ คือใจมันตึกตักเลยมันน่าเห็นแล้วน่ารักเนาะความความทอมอะแล้วมาเห็น
เออ
ใช่ค่ะ
แบบ อุ้ยทำไม
คือเขาผิวดีอะแล้วเขาผมสั้น
น่ารักจังเออ
อ่า
แล้วเขาเขาเขาทำตัวเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็แบบ
หลงไปกับเขาไหม
เราก็หลง
เคลิ้ม
เคลิ้ม
แล้วครบปะ
เออ
แต่พอหลังๆอะพอเขาผิวดีกว่าเราอะพอเขาผิวดีกว่าเราอะพอเขาเสียงเล็กกว่าเราอะ
เอาไอ้เหี้ยเอ
เราก็เริ่มแบบอ๋อ้
ยเขาสวยกว่าก็ไม่ชอบด้วย
ยังไงนะ ไม่ก็คือแบบยังไงนะเสียงเล็กกว่าบางทีเราพูดโทรศัพท์อยู่เราตื่นนอนเงี้ย
เสียงเราใหญ่กว่าเขา เสียงเราใหญ่กว่าเขา
ว่า
เออ
เราก็
อ่ะ
แปลกๆทำไม
อ่ะ
ตื่นมาเธอเสียงเล็ก
ไอสัตว์จังหวะตื่นมาแล้วยังไม่เดินเสลี่ยนะ
ใช่เสียง
ฮัลโหลอืมอืม
ฮัลโหล ฮัลโหล เราก็รู้สึกแปลกๆค่ะแล้วเราก็
ก็คือเขาเขาดันเท่แหละแต่สึกเสียงหวานเออ
ใช่แล้วเราก็ตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อืม
หน้าอกอะไรอย่างเงี้ยแปลงเพศ
เออ
เออ
เราก็ยังไม่ได้ทำเราก็เลยโอ้ยยังดีกว่า
เออ
อ่าจนเข้ามหาลัยโอ้โหเข้ามหาลัยนี่ต้องสวยแบบ
จริง
เพราะมันผมยาวแล้วไงแต่งหน้าแล้วไงผู้ชายรุมเลยป่ะตอนนั้น
เริ่มละ ไม่มีเลย
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ไม่มีแบบไม่มีเลย ดี เอ็ม ก็ไม่มีจนแบบได้เป็นแฟนคนต่อไปก็คือเป็นคนในกลุ่มเพื่อนอุ๊ยอันนี้เป็นคนที่สามสิคน
ทำไมอ่ะทำไมเราเราเรา
คนอ๋อคนคนที่สอง
ย้อนย้อนย้อนกลับไปหนึ่งก่อนมหาลัยมปลายเขามีคนนึง
อ๋อคนที่สองอย่างมปลายอยู่คนนึงค่ะคบแป๊บเดียวไม่ถึงปี
อ่า อ่าแล้ว แล้วก็เลิกกัน
แล้วก็เลิกกัน
ทีนี้พี่อยากรู้ทำไมมหาลัยถึง
เออมันจะไม่มีคนจีบได้ไงวะ
คนไม่มีไม่จีบได้ไงหนูสวยนะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วตอนนั้นหนูถือว่าดังแล้วนะหนู popular แล้วนะ
ไม่หรือว่าไม่อาจจะงี้ป่ะ หรือว่าเป็นคนเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยค่ะ
ใช่ไหมแบบแบบปกติแล้วอะถ้าสมมติคนจะเห็นเราหรือว่าเหมือนเราจะแบบเหมือนเด่นขึ้นมาอย่างเงี้ยมันต้องแบบอย่างน้อยต้องมีแบบเฮ้ยอะไรอย่างงี้นิดนึงแต่เขาอาจจะเรียบร้อยจัดไงจนคนไม่ได้ทันมองไง
อ่า เออ
หนูว่าสมัยก่อนนะหนูแอ๊บมากเกินไปแบบร้านเหล้าก็ไม่ไปกลัวคนมองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนขี้อายไม่กล้าแบบแซวผู้ชาย
อืม อืม อืม
อ่า
ไม่กล้าแบบอะไรอย่างเงี้ยทำให้ดูเป็นคนเข้าถึงยากไปหมดเลย
อ่าคนก็เลยไม่กล้าเข้ามาเอง
แล้วคนนี้ล่ะเขามาในฐานะเพื่อน
ใช่ค่ะ เขามาในฐานะเพื่อนในกลุ่มเพื่อนในกลุ่มตอนมหาลัยอ่ะไม่มี
อ่า
อืม
ใครเป็นกระเทยเลย
อืม
อ่า
มีหนูคนเดียวแล้วก็มีเพื่อนมีเพื่อนผู้หญิงสองสามคนนอกนั้นห้าหกคนก็คือเป็นเพื่อนผู้ชายหมดเลยพอเขาอะอกหักเขาจะเพ้อในเฟซบุ๊ก
อืม
เพ้อจนเรารำคาญเราอยากบอกเราก็เออเข้าไปให้ให้กำลังใจนางหน่อยซิ
อ่า
อืม
ก็สู้ๆนะเขาก็ขอบคุณนะอะไรอย่างงี้
มึงสู้ๆนะแต่ถ้ามึงไม่หยุดกูจะบอกแล้วนะ
เออเป็น feel รำคาญ
อ่านแบบอ่านแบบ
อ่า
แต่รำคาญ
เห็นมันลกลกลูกตามัน feel
อ่
เออไม่ต้องแบบไป
เออ
า
โพสต์บ่อยก็ได้เราก็
เออ
move on เราไม่ใช่แบบขี้ริ้วขี้เหร่
เออ เออ
แล้วหลังๆแบบรู้ว่าเขาไม่มีแฟนแล้วเราก็ชอบไปเตาะเขาแล้วเขาก็เหมือนอายแบบหลบหน้า
เออ
อ่าเราก็หมายอกไก่ด้วย
หลบตาอะไรอย่างงี้ ใช่หยอกกันไปหยอกกันมาก็เลยคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ
อ่า
เออแล้วคนนี้ดีมากรีดพงรีดผ้าเป็นไง
ดีมากคือรักเรามากแต่รักมากเกินไปตอนช่วงนั้นหนูประกวดหนูไม่มีเวลาเลยหรอก
อ่า
อืม
เราชุดนักศึกษาอะไรเงี้ยเขาก็ไปรีดให้หรือว่าบางทีหนูอะกลับจากทำงานดึกเขาก็จะหากับข้าวมาเตรียมไว้ให้
โอ้น่ารักว่ะ
แล้วมันไปแบบหักกันตรงไหนแบบเลิกยังไงอะ
หนูอะพอไม่มีแฟนมานานอะเขาอยากได้อะไรหนูจะยอมหมดเลยเช่นเขาอะไม่ชอบให้ผู้หญิงแต่งตัวโป๊เราก็ไม่แต่งตัวโป๊
อ่า
ใส่กระโปรงยาวทั้งๆที่เราอะชอบใส่แบบเดรสสั้นตลอด
สั้น
เออ
หรือว่าสงกรานต์อย่างเงี้ยเราก็จะใส่สายเดี่ยวโชว์เนินอก
อืม
อ่
จากที่เราทำมาอะไรอย่างงี้
เออ ก็ กูมีของจะโชว์
า
ใช
ก็ขอนิดนึง่วะเออ
ผิวดีอ่ะ
เออ
จนหลังๆเราแบบรู้สึกอึดอัด
ไม่เป็นตัวเอง
ไม่เป็นตัวเองค่ะแบบยอมเขามากเกินไปเพราะเขารักเราไงอย่าแต่งตัวโป๊ไม่อยากให้ใครมาเห็นแบบร่างกายเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ
เออ เออ เออ
เอออึดอัดจริง
แล้วก็มีนี่เขามีเขามีหนึ่งสอง
ๆมีคุยคุยค่ะ
มีคนคุยอีกอีกคนนึง
เออ อืม
ก็คุยคุยครบแล้วก็แยกย้ายกันไป
แยกย้าย
แล้วพอมาตอนนี้คือโสดนานหรือยัง
ปีกว่าละค่ะแบบไม่มีใครคุยอยู่อยู่กับแต่กับตัวเองทำงานก็คือปีกว่าๆไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีคน ดี เอ็ม มาคุยกับลูกเลยเหรอ หรือเขาคิดว่ามีแฟนวะ
อาจจะ อาจจะคิดว่ามีแฟนเพราะว่าหนูมีผู้จัดการคนนึงที่เขาเป็นเก้งแล้วก็แบบ
พี่คนนี้ป่ะ
ใช่คนเนี้ย
ตอนเมื่อกี้ตอนที่กูมาแล้วกูจอดอะแล้วกูเปิดกระจกบอกฟี่อะฟี่ฟี่บอกให้เขาเลื่อนรถหน่อยแล้วตอนเขาเดินออกมาในใจกูคิดว่า ผัวโยต่อยกูแน่เลยไอ้สัตว์เฮียขอโทษขอโทษไม่ต้องเลื่อนก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจอดตรงนู้นก็ได้เข้าใจเรื่องผู้จัดการเขาหน้าหน้าตาดีนะอ๋อคนก็เลยคิดว่าเป็นแฟน
มีความเท่นะมีความเท่ อืม
ใช่ค่ะเวลาไปออกงานหรืออีเวนต์อะไรเงี้ยเขาจะแต่งสูทแบบหล่อเลยนะช่วยหวีผมช่วยถ่ายรูปจัดแจงช่วยถือกระเป๋า
เออ เออ เออว่ะ เออเออ
แล้วผู้จัดการมีแฟนไหมผู้จัดการมีแฟนไหม
อะไรเงี้ย มีคนคุยค่ะ
โอ้
อ๋อไม่มี
ไม่แต่นะแต่
อุ้ยไม่มีค่ะ
ไม่มีอ่ะตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีค่ะ ไม่แต่เขาน่ารักนะ
อย่ามาอย่า มึงอย่ามากักกูค่ะอย่ามากักกูค่ะ
ไม่แล้วเป็นไปได้ไหมแบบหมายถึงว่าท่าหรือว่าเสียงก็ไม่ได้ออกแบบอะไรขนาดนั้นคนมันเลยแบบเฮ้ยอ๋อน่าจะใช่แน่เลย
ใช่ค่ะใช่เป็นเป็น feel นั้นเลย
อ่า
จริงๆไม่ใช่นะ
เออ
โสดนะปีกว่าแล้วนะ บอกสเปคมาเลย พี่อยากรู้สเปคของน้องโยชิมาก
เออ
หนูชอบผู้ชายตัวสูงค่ะ
หนูสูงเท่าไหร่ลูก
หนูสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบสาม
กูหมดสิทธิ์กูหมดกูหมดสิทธิ์ละ
ได้ เพราะว่าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามนี่คือยังไม่ได้ใส่ส้นสูงนะสมมติถ้าเขาใส่ส้นสูงเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็ประมาณตีไปร้อยเจ็ดสิบแปด
ใช่
ไม่แต่ก่อนหนูก็มีสเปคอะไรนู่นนั่นนี่แหละแต่หลังๆก็คือถ้ามันไม่มีเราก็แบบอะไรที่คุยด้วยแล้วมีความสุขก็ได้หมด
เออ ได้แต่อย่างน้อยให้แบบอาจสูงสูสีกันหน่อยเออ
อ่าแต่เอาสเปคก่อนนะผิวพรรณหน้าตา
ได้หมดเลยจะขาวก็ได้จะผิวเข้มก็ได้
แต่ว่าต้องดูแลตัวเองใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่ามีต้องมีซิกแพคไหม
ไม่ไม่
ไม่ไม่มีก็ได้แต่หนูเป็นคนที่ชอบคนผิวเนียนแต่ต่อให้ผิวเข้มหรือผิวขาวอะไรเงี้ยแต่ขอให้เนียน
แบบรูปไปแล้วอย่ามาขรุขระใส่นะคะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ไม่
เออ
เพราะ
ผิวเนี่ยแบบนี้ก็ต้องไม่ค่อยมีขนนะดิ
ใช่เนียนแบบนี้เลยเนี่ย
เพราะว่าผู้ชายสมัยเนี้ยเฮ้ยผู้ชายผู้ชายสมัยนี้เขาเลเซอร์ขนหน้าแข้งนะ
เนียนเนาะ ใช่เออ
ไม่เพราะว่าโยชิก็ไปทำที่ไหนมา
ไปทำที่กังนัมคลินิกมา
กังนำ
นุขานุเนี่ยกับหน้าพี่อีกนะ พี่พูดจริง
ไม่พอมีแฟนอะหนูอะจะติด skinship มากแล้วหนูอะชอบรูปอะไรอย่างงี้มาก
พี่พี่พี่ขอโทษนะพี่พี่ขอโทษนะครับ
ได้ค่ะ
เนาะ โอ้ย
ดีกว่า อ่ะสำหรับใครที่อยากเป็นผู้ชายที่อยู่ในสเปคโยชิง่ายมาก
ไปดูแลตัวเอง
การดูแลตัวเองนี่ง่ายมากเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
ไปที่กังนัมคลินิก
อ่า
แค่นั้นเลย
มีเครื่อง
ใช่
Long Pulse เอ็น ดี แยก เนาะซึ่งเครื่องนี้โยชิไปทำมาแล้ว
ครับ อ๋อมาทำมาแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็มีแบบผู้เชี่ยวชาญแบบทำขนโดยเฉพาะ
อ่า อ่าถูกไหมคะ
แล้วแบบขึ้นชื่อว่าเลเซอร์หลายๆคนก็จะคิดว่าเจ็บอุ้ยเจ็บแม่เลยทรมานแน่เลยแต่แต่ก่อนใช่เจ็บจริงแต่เดี๋ยวนี้ก็คือไม่เจ็บทำสบายมากแล้วพอแบบเราไม่เจ็บเราก็อยากจะทำเรื่อยๆค่ะอืม
เออ คือ เออ
รักนกรักแร้ก็ทำได้นะเหมือน
ใช่ค่ะ
ใช่
กันเครื่องตัวเดียวกัน
ใช่
ใช่
Long Pulse เอ็น อี เครื่องก็ไม่ได้กะโหลกกะลานะ
ใช่ ถ้าพูดถึงเรื่องขนก็ต้องเป็นกังนัมคลินิกเท่านั้นค่ะ
เออ ถูกต้อง
นี่เครื่อง สองจุดห้า ล้านนะ
มาจากไหน
อิตาเลีย
เพราะฉะนั้นใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ กรุงเทพก็มี ยี่สิบแปด สาขาด้วยกัน มีที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ด้วย
ครับ
มีเซ็นทรัลอยุธยาด้วย แล้วก็ชาวภาคใต้นะคะ
ครับ
ตอนนี้เขาไปเปิดกันที่เซ็นทรัลภูเก็ตเซ็นทรัลหาดใหญ่แล้วนะคะ
ภูเก็ตนี่ ฮะ
เพราะฉะนั้นใกล้ที่ไหนไปตรงนั้น
หาดใหญ่
สเปคยังไม่ครบ สเปคยังไม่ครบ
จะบ๊อบ ดูแลตัวเองผิวเนียนนิดนึงแล้วก็สูงนิดนึง
มีอะไรอีกลูก
ผิวนี่ไม่ติดละจะจะค้ำจะขาวไม่ว่ากันนิสัยล่ะ
เนี่ยค่ะ เป็นคนที
ไม่ชอ่บคนจี้จุด
ใช่
ที่จุดคือยังไง
ยังไงเดินมาแล้วก็จะกระจี้อย่างเงี้ยหรอ
โอ้ย
ไอสัตว์กูตบหัวเลยนะ
เหี้ย
ไม่ชอบคนแบบบังคับอะไรแบบเนี้ยชอบปล่อยให้เราเป็นอิสระ
เออ
เอออีกอย่างหนึ่งคือนิสัยหนูอะเป็นคนที่เอาแต่ใจ คือเอาแต่ใจในที่นี้คือถ้าเราอยากจะทำอะไรอะ
อืม
คุณก็หยุดเราไม่ได้
ถ้าฉันอยากจะเที่ยววันนี้กับเพื่อน
ใช่
อย่าห้าม
ที่รักไม่ไปได้ไหม
เคยมีปัญหานี้เหมือนกันสมมติว่าวันนี้
อืม
plan พรุ่งนี้เธอทำอะไรบ้างพรุ่งนี้หรอ
อืม
ก็ถ่ายงานเสร็จปุ๊บก็น่าจะอยู่บ้านแหละ
เออ
พอถ่ายงานเสร็จปุ๊บเพื่อนชวนไปเที่ยว
เออ
เธอเดี๋ยวสองทุ่มเราไปเที่ยวนะ อ้าวไหนบอกว่าไม่ไปไหนแล้วไงไหนบอกถ่ายงานเสร็จจะอยู่แต่บ้านไง
เออ
อ่า
อันนี้ก็คือเหมือนมีเรื่องทะเลาะกันเรื่อยๆ
ไม่แต่สเปคเขาง่ายมากเลยนะเนี่ย
เออ ง่าย
แค่ผู้ชายสูงหน่อย
ใช่
ดูแบบ ดูแลตัวเองอ่ะ
แต่สิ่งที่มันจะยากคืออะไรรู้ไหมเวลาคนมาคบเขาอะความน่ารักอะใครจะไม่ห่วงวะอะกูถาม
อ๋อใช่
มันต้องมีบ้างแต่เอางี้ห่วงที่พอดีอะมันเป็นยังไงมึงต้องรู้
ขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งได้ไหมคะข้อเนี้ยหนูอยากจะ
ได้เลยครับ
อันนี้ยังไม่เคยมี แต่แบบว่าคนต่อไปอะอยากจะให้เขาแบบรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่มีเรา
อืม อืม
มาครับข้อดีข้อเสียหน่อยโหข้อดีเต็มไปหมดเลย
ข้อข้อดี
เออเอาข้อดีก่อน
สวยมากข้อดีคือมึงชาวเน็ตอันเดี๋ยวมึงหาว่ากูชมแบบพี่โอ๊ตไอ้เหี้ยอวยไปเลยไอ้สัตว์สวยมากๆกูไหว้มึงอะ
มุมไหนก็ดีไปหมด
ไอ้เหี้ยกราบเช้ากราบเย็นเลยผิวดีดูแลตัวเอง
ทำงานเก่ง
ค่ะ
มีตำแหน่งทำงานเก่ง
เขาบอกเอาใจเป็นคนเอาใจเก่ง
ก็
หนูทำอาหารไหม
ทำเป็นเออ
มีมีทำค่ะนะคะ
ดูแลประมาณไหนบ้างพี่อยากรู้
คือหนูเป็นคนที่ปล่อย ถ้าหนูอยากจะได้ชีวิตแบบไหนอะหนูก็จะทำกับเขาแบบนั้นเช่น
อ่
อืม
หนูอยากได้ชีวิตอิสระ
า
ต่อให้เขาติดเกมติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ยังมีเวลาให้หนูบ้าง แต่นอกจากนั้นอะอะไรที่เป็นตัวเขาอะเราอะ support หมดเลย
มีหน้าที่การงานที่มั่นคงเพราะเขาก็ถือว่าเป็นแบบ top tier แบบ
ใช่
ในวงการอยู่แล้วอ่ะ
ข้อเสียหนูที่หลายๆคนอาจจะพูดเป็นเหมือนเหมือนกันก็คือหนูเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นค่ะ
เป็นเหี้ยอะไรทำรายการด้วยกันไม่เคยพูด
อุ้ย
ยังยังไงอาฆาตเหรอ
อาฆาต
อย่าอย่าทำให้โกรธนะ
เอาคืนอาจจะยกตัวอย่างเช่นเขาอะไม่ชอบให้เราทำแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ไม่ทำแบบ
อืม
อย่างนี้พี่ทำอะไรให้หนูแค้นป่ะ
เขาอะมาทำกับเราไม่
ตั้งแต่เริ่มรายการมาพี่ทำให้หนูแค้นไหม
อันนี้หมาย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 แค่หมายถึงแค่กับแฟนค่ะ
อ๋
ไม่
เออ
อ
ไม่ใช่แบบแค้นทุกคนนะ
เออ
สมมติไม่สมมติมันไม่มันต้องมีเว้ยคนเป็นแฟนกันไหนอยู่ด้วยกันมันต้องมีอุบัติเหตุอย่างเช่นจะหยิบของแล้วแบบศอกไปโดนเงี้ยปุ๊บ
เออ
เออ
อุ๊ยขอโทษนะเธอ
เออเอาคืน
วันหนึ่ง ศอกกู จะต้องมาอยู่บนหว่างคิ้วมึง มึงจำเอาไว้เหอะ
แป๊บนึงนะอันนี้เป็นเรื่องผิดปะ พี่กูเป็นกูเป็น
เป็นเหรอคะ
อ้าวอันนี้ข้อเสียของมือเนี่ยปะโถเอ้ย
เป็นสมมุติว่าพลาดนะ
เออ
ไม่ได้มึงเอาจริงใช่ไหมกูทุบทุบเลยเรื่องอะไรมันเรื่องอะไรมาพลาดใส่กู
จริงหนูเป็นอย่างนี้เลยแต่อาจจะ
เออใครจะยอม
แต่มันใช่แบบฟาดแขนนะ
เออทำอะไร
อย่างเช่นแบบอยากจะไปงานวันเกิดเพื่อนไม่ให้ไป
ยังไง เออ อุ้ย
เออ
แฟนไม่ให้ไป
เออเราไปไหม
เออทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ให้ไป
เออ เออ
ทะเลาะกันจนงานเขาเป่าเค้กเสร็จแล้วอ่ะ
เออจบแล้ว
เออ
อ่ะกูไม่ไปก็ได้
งานจบ เออ
วันเกิดเพื่อนมึงห้ามไปแต่ยังไม่ได้บอกนะ
เออ
พอเสร็จวันเกิดเพื่อนมาจริงๆไม่ให้ไป
อ๋อ อ๋อทีใครทีมัน
ฉันยังไปวันเกิดเพื่อนฉันไม่ได้แล้วทำไมเธอมีสิทธิ์ไปได้
เออ
เออ
แล้วเป็นอย่างเงี้ยบ่อยคือหนูจะไม่แบบข้อเสียของหนูว่าจะไม่ชอบพูดเออเก็บไว้ได้ ไม่ให้กูไปใช่ไหม
อ๋อ คือข้อเสียเป็นคนแบบเก็บเจ้า
เจ้าคิดเจ้าแค้น
เจ้าคิดเจ้าแค้น
คิดเจ้าแค้นเก็บเวลาโมโหแล้วก็เก็บเก็บเก็บเอาไว้แต่จะทดไว้ทดไว้ว่า
ใช่ค่ะ คือหนูอยากจะให้เขาอะ
มึงเคยทำอะไรกูกูทดไว้
รู้สึกเหมือนที่หนูรู้สึกแต่หนูว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic นะ
กูว่าสนุกดีนะเว้ย
หรอหนูก็อย่าไปทำกับเขาสิหนูก็
อ้าวแล้วทำไมเขาถึงทำกับหนูได้อะ
ก็มาทำกับเราก่อนไง
อ้าวก็มีเหตุผลก็มีเหตุผล
ก็เขาถึงบอกไงว่าอย่าทำ
เออ
ก็มีเหตุผล
ก่อน
ใช่
คือชีวิตทุกคนน่ะต่อให้มีแฟนน่ะก็ยังอยากมีมีโลกส่วนตัวของตัวเองนะยังอยากมีอิสระนะเป็นทุกคน
อืม คือต่อให้วันหนึ่งแต่งงานกันนะมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นเจ้าของชีวิตเขานะเว้ย
ใช่ถูกต้อง
ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครเข้าใจไหมเราเป็นเจ้าของตัวเราเองแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ใช่
เราหาตรงกลางให้เจอระหว่างคู่เราระหว่างแบบสามีภรรยาหรือแฟนกันหาตรงกลางให้เจอไม่ใช่หมายความว่าเราเป็นแฟนเขาแล้วเราจะเป็นเจ้าของชีวิตเขาทุกอย่างห้ามเขาทุกอย่างไม่ได้ไม่งั้นชีวิตไม่มีความสุขเฮ้ยกูพูดดีว่ะ
อืม
เออตั้งแต่เริ่มมาตอนแรกเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
คือจีบได้ตอนนี้จีบได้เพราะว่าเอางี้น้องแบบแบบเที่ยวแล้วเริ่มเที่ยวแล้ว
โอ้ อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนอยากจะเจอลูกอ่ะเขาจะต้องไปเจอที่ไหนอ่ะ
โอ้โห
หลังๆจะไปเทอร่าบ่อยค่ะ
แล้วมีที่ไหนอีก
มีเดอร์ตี้ค่ะ
เดอร์ตี้
สายเต้นเหรอลูกสายแดนเหรอสายแดน
สายเต้นสาย dance แต่เขาจะกลัวเราหรือเปล่าเวลาแบบเหล้ามันกินเราเข้าไปเราก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเนาะ
อ่ะเล่ากินเราเข้าไปเราจะทรงไหน
ถามผู้จัดการได้จนแบบ
ลำเลยป่ะลำ
มันสุดเลยเหรอ
สะกิดลง
โหน
โหนเลยเหรอ
โหนเต้นเหรอโหน
โหนเลยเหรอโหนกระแสเลยหนุ่มกรรชัยเลยเหรอ
โหนเต้นเหรอ
โหนเสากงอย่างหนูก็โหนแต่ตอน
โอ้โห
เออ
นั้นมันเหล้ามันกินเราไปแล้วคือแบบ
อืม
เออ
เราไปเราไปเที่ยวกับเพื่อนเราก็สุดเหมือนกัน
เจออีกที่หนึ่งที่ไหน
ได้
เออกังนัมคลินิก
อะ
ใช่การนำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลเซอร์ขนด้วย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยไม่รู้
กัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูก็เคิร์ฟมาตามไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ปัดงี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเทอร่า
คนเหี้ย
ไปเดอร์ตี้ไปเจออีกที่หนึ่งที่ไหนกังนำทำไมมันเลเซอร์ทุกวันเลย
เอาไม่ใช่วันไหนถ้าเกิดเขาไปแล้วมันอยู่ตรงสยามอยู่ตรง
กูเลยรู้
อ๋
อะไรพรม
เอามาหลายเออมาหลายที่
อ
นาดอยู่เซ็นทรัล
มึงก็แค่พูดว่าถ้ามึงไปกังนำมึงอาจจะมีโอกาสเจอเออ
เออ เออ แล้วก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นสเปคของเขาก็ได้เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าผิวเรียบเนียนอะน้องชอบคนดูแลตัวเองน้องชอบอ่า
เออ ครับก็ไปดูแลกันนะครับใครที่อยากดูแลตัวเองนะครับทั้งหญิงและชายนะ
ครับ ใช่
ทำได้ไม่ต้องเขินนะสมัยนี้ใครก็ทำงานแบบเลเซอร์ขนรักแร้จะตรงนั้นตรงนี้หรือว่าแม้กระทั่งขนหน้าแข้งไปทำได้เลยที่กังนัมคลินิกครับ
แล้วก็ย้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกค้าใหม่เนาะที่สนใจนะคะตอนนี้กังนัมคลินิกเขามีโปรดีๆก็คือ
สนใจตอนนี้อ่ะเขามีโปรดียังไง
add ไลน์ไปที่แอดกังนัมคลินิกก็จะได้รับเลเซอร์ขนรักแร้ฟรีไปเลยหนึ่งครั้งมูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยลองมาทำก่อนเห็นผลจริงค่อยมาซื้อทำต่อเนาะแล้วก็เครื่องที่เขาใช้เนี่ยมาจากอิตาลีเลยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้
อืม ครับ
confirm เลยว่าดีจริงไม่งั้นเขาคงไม่ให้ทำฟรีตั้งแต่ครั้งแรกนะจ๊ะ
ถูกต้องครับถ้านึกถึงคนครับต้องนึกถึงกังนัมคลินิกครับเพราะที่กังนัมใครๆก็สวยหล่อได้ครับเติมหล่อมาด้วยเพราะเมื่อก่อนคือกังนัมใครๆก็สวยได้
อ่า สวยนะใช่
เดี๋ยวนี้กังนัมใครๆก็สวยหล่อได้
สวยหล่อ
แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องขนนะคะทุกคนปัญหาหนังไก่
ค่ะ
เออ
รักแร้คล้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เรียบเนียนพวกนี้ก็จะหมดไปพวกแบบผิวต่อๆเนาะ
อ่า
ดูแลครบวงจร
ใช่ค่ะต้องที่กังนัมคลินิกทุกสาขาเลยค่ะ
อ่า ครับ
อ่า add ไลน์ไปเลยนะจ๊ะ
อ่าแล้วขอบคุณลูกค้าด้วยครับกังนัมคลินิกนะครับอย่าลืมโปรดี
ขอบคุณครับ
add ไลน์ไปนะ
จ้ะ
อ่า add กังนัมคลินิกนะครับใช้บริการกัน
จีบหนูหน่อยค่ะหนูแอบไม่เป็น